ของฉันสว่างของฉันของฉันของฉันแกนี่นะของฉันสว่างของฉันของฉันแกนี่นะนะของฉันสว่างของฉัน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 สว่างแกนี่นะของฉันสว่างแต่คนเดลาแกแต่สุดอ่ะเจ้าบ้านฉันมองจะโดนร่างแกคนเดลาแกแต่สุดเจ้าบ้านฉันมองไปยุดร่างแกเจจริงอ่ะบวกเลยจริงหนังอ่ะเต็งอ่ะบวกเลยเชื่อบวกลิงของแต่บอกเลยกูของจริงปั๊บของฉันสว่างของฉันของฉันของฉันแกนี่นะของฉันสว่างของฉันของฉันแกนี่นะนะของฉันสว่างของฉัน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 สว่างแกนี่นะของฉันสว่างกูของเก่งกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูจีบเท้ากูจีบแท้มึงโดนตีนนี่นะเฮ้ยแท้ของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของเก่งดูไว้เฮ้ยของจริงไม่หรอกมึงรู้ตัวกูจีบด่ามึงไม่มารั่วคนกระโตนกูโดนกันแน่กูจีบด่ามึงแล้วกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็จีบแล้วก็แทกฟันหนามึงก็โยกมาแทกฟันหนามึงก็ลุ้นมากระแทกฟันช้อนแล้วก็ช้อนแล้วก็แทกกระโถกระทากระโถกระแทกป้าของฉันสว่างของฉันของฉันของฉันแกนี่นะของฉันสว่างของฉันของฉันแกนี่นะนะของฉันสว่างของฉัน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 สว่างแกนี่นะของฉันสว่าง มา เฮ้ยแกน่ะของแฉแกบอกว่าฉันของแก่ฉันก็เลยต้องมาบอกแม่ขวาตัง200มาแก่ยืนอยู่ทำทรงโคตรแม่เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้ว่าฉันให้ฉันแล้วไม่รู้อ่านเพลงก็ไม่โต๊ะชามัวฉันเข้าอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าฉันของแก่เรื่องของเรื่องแก่ฉันไม่กลัวไหนๆสาวมาเป็นสิบจะเอาม้วนแต่ถ้าฉันไม่ได้ของฉันคงจะได้แย่ของแท้ของแท้ทุกได้ของแท้ทุกได้ของแท้ของแท้สว่างของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้สว่างของแท้ของแท้แกนี่นะนะของแท้สว่างของแท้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 สว่างแกนี่นะของแท้สว่างของแท้สว่างของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้สว่างของแท้ของแท้แกนี่นะนะของแท้สว่างของแท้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 สว่างแกนี่นะของแท้สว่าง
งานเพลงแซ่บๆแบบฉบับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือและป๋อมแปมอากี้พอเมโร
เธอคนนี้ไม่ใช่ที่ไม่หาได้ยากน่ารักสดใสเธอมีหัวใจเพียงเดียวแต่เป็นเพียงนั้นไม่มีทางจะเป็นคนเดียวเอาเลยคนนี้แฟนก็ไม่ได้เที่ยว
ฉันจะไปแล้วมันแล้วแต่ต้องเป็นยังไงแม่ไม่ต้องทำยังไง มันจะเข้ามาก็ไม่เข้ามาก็ไม่ไหวเลยมันเป็นไปได้ไงที่มันเป็นตัวแล้วไม่รักไม่รักไม่รักเลย ไม่รักไม่รัก เลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยเฮ้ย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็เล่นกินแต่เพื่อนๆบ้างนะอีเมลช่วยหยุดให้ได้มาไม่งั้นกูรักตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ไม่หูอะไรยุกยิกกูไม่รู้เดี๋ยวออลำรุนล่างหูอีกสองเอเอไปเมื่อวันเธอร้องห้องกูคิดกันอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาหัวไป
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยเฮ้ย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะผมเป็นรักของจริงหน่อยเวลาแทงลุงก็ผมก็ไปอ่ะเราจะเมลอนแล้วผมอยากกดอ่ะไม่คิดทำไรอ่ะคุณรักกันหูรู้จักคุณดาวจะตีได้ไหมอ่ะโอ้ยคุณเป็นมันเฮ็ดจะทนมาผมรักกันคนเป็นรักไอ้ลอยจะรักแอลบังกันออยยักษ์ตังเมลักมาซอยจะรักอะไรก็อะไรก็ซอยอ่ะจะเล็กก็จะเล็กก็ซอยจะไหนแต่ถึงไม่เมลอนก็ซอยผมรักไม่
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย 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 เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ยเฮ้ย
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆครับ พี่น้องชาวโนนสะอาด อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเป็นแห่งใจแน่พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนๆชาวโนนสะอาดเนาะพี่น้องชาวทุ่งฝนอุดรธานีพี่น้องบ้านเจ้าภาพกับพี่น้องจากทุกๆสถานที่ให้เกียรติเดินทางเป็นกำลังใจสำหรับค่ำคืนนี้ครับประเพณี บุญประจำปีพี่น้องครับบุญมหาชาติชาวพี่น้องเฮาชาวโนนสะอาดเนาะนะครับนั่นที่ปีหนนั่นที่ปีละครั้งนะครับสำหรับปีนี้นะครับได้รับความเมตตาจากทางทีมงานคณะกรรมการครับให้ความเมตตากับลูกเต่าลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวโนนสะอาดเนาะถือว่าเป็นเกียรติและก็ดีใจภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆรูปแบบการแสดงบนเวทีมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับการนั่งเบิ่งนั่งชมสาวน้อยลำ
เริ่มหลายแล้วก็ เฝ้ายางอีปีนมึงสิบทำการทำงาน บัตร50 บาทคนหลายแต่แค่3 ทุ่มพุ่นจ้า โอ้ย มีหม่องนั่งบ่เนาะเฮาเนาะ
เออ เออ เออ
เดินทางพี่ว่าง
เออ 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 สิจูงควายไปล่ามไสนั่น เดี๋ยว มึงขวางคือความรู้สึกสาด มึงบ่ได้นอน
เอาคือร่วมตะเวนคือมื้อนี้
จัก ย่านแต่กูได้ดี
ถามว่าหยังก่อนว่าหันนี่
สิจูงควายบ่ถามแม่มันล่ะ มานี่วะ แม่มันตีผ้าเหล็กซ้ำ อันนี้
ย่างมา
บุญพระเวท บุญประจำปี บุญมหาชาติ ธรรมดาละบอยเบิกบาน
จ้า
โอ้ เพิ่นสิเชิญพระเวทเข้าเมือง เพิ่นต้องขี่ช้าง ได้ช้างมาให้พระเวทขี่ตินี่แหม ทางข้างนี่แหม
ใส่ช้าง
นี่เด้
บ่แม่นช้าง
แม่นหยังสั่น
เอา คันอีนี่ช้าง ข้อยก็สิบ่คนเลี้ยงช้างซั่นติ
จักแล้ว หน้าคืออยู่เด้อล่ะ
คืออยู่บ่
เออ อันโทษต่อครับ
โทษอีหยังคะ
ไอ้ทิศ เจ้าบ่มีมารยาทคักแน่แท้ หรือบ่ลงไปนั่งเบิ่งนำพี่น้องเพิ่นพุ้น คันเป็นผีบ้ามาเที่ยวงาน บัตร 50 บาท เพิ่นบ่เก็บนำเจ้าดอก ไปลงไปเร็ว ไปนั่งเบิ่งนำพี่น้องข้างล่าง
เอิ้นอีหยังก่อหั่น
เอิ้นไอ้ทิศ
ผู้ใดไอ้ทิศ
นี่เด้
โอ้ย เอิ้นคนก็บ่สังเกตสังกาเบิ่งจักหน่อยเด้เนาะ
ก็สังเกตปะนี่ตัว
ไอ้ทิศจังไหนผู้หญิง
อะ ผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ ตรงไหนไม่เหมือนผู้หญิงคะ
โอ้ย อย่ามาผู้หญิงเถอะ
เป็นหยังล่ะค่ะ
ขนขาจะได้มาหลายแต่ผู้หญิงก็ได้
ใส่ถุงน่องขนสัตว์
ผู้หญิงอีหลีนี่
จ้า
สังเกตหม่องไหนว่าเป็นผู้หญิง
เอา เปิดขึ้นเห็นโลด
เห็นหยัง
มึงหีเต็มง่ามขาอยู่
แน่ อยู่ในวัดอย่าเว้าลามก
อยู่ในวัดเว้าลามกบ่ได้
เว้าบ่ได้
หีเว้าบ่ได้
แน่ เว้าบ่ได้ บ่ให้เว้าคำหยาบในวัด
เป็นหยังคือบ่ให้เว้า
กล้วยแข็ง
เว้าหีบ่ได้ในวัด
แน่
หลวงพ่อสิค่อยแข็ง
เฮ้ย อีห่านี่ มานี่
อุ้ย หวัดดีค่ะ
บ่ต้องมาไหว้ข่อยดอก เป็นบ้า ลงไปตาราง ข่อยฮู้จักอยู่ว่ามาฟังลำ พาหมู่พาพวกมาฟังลำ ลงไปตารางไปเร็วๆ เป็นบ้าไป พูดไปนั่งเบิ่งนำพี่น้องนี่ ประตูออกอยู่ทางนี้เด้อ ดูแลด้วยพี่ๆ เจ้าหน้าที่ พี่บ้าจะได้จะปล่อยขึ้นมาเทิงห้าง ไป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 
ข่อยเสียเกียรติหวัดดีเจ้าก่อนนี่มันพอแฮงแล้วเด้มื้อนี้
ก็ฮู้อยู่ เป็นพี่บ้ามาหา มันรบกวนเพิ่นอย่าง ลงไปเบิ่งตารางสิไป
แทนที่เจ้าของเป็นหมอลำ เจ้าต้องสวัสดีข่อยเด้เดี๋ยวนี้
สวัสดีเฮ็ดหยัง
เจ้าภาพเด้อนี่แหม่
อ่ะ
ผู้จ้างหมอลำมาลงบ้านเฮา พี่น้องเบิ่งบัตร 50 บาทการกุศลเด้อเนี่ย
อย่ามาเว้า